เศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกว่า ขณะนี้สัญญาที่ 4 งานก่อสร้างสะพานขึงขนาด 8 ช่องจราจรที่มีบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนเป็นผู้รับจ้าง มีความคืบหน้าณเดือนกันยายน 2565 ที่ 89.16% เร็วกว่าแผน 0.13% โดยล่าสุดทางเชื่อมต่อใหม่ทางพิเศษศรีรัชทางด่วนขั้นที่ 2 ทางออกถนนพระราม บนสะพานพระราม 9 ด้านขาเข้า ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดใช้เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2565 โดยทางผู้ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่า การเปิดใช้ทางเชื่อมซึ่งเป็นทางออกถนนพระราม 9 แจ้งวัฒนะ ถือเป็นเนื้องานแรกของโครงการทางด่วนสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกที่แล้วเสร็จ โดยคาดว่าสัญญาที่ 4 จะแล้วเสร็จทั้งหมดภายในปี 2566 ทางผู้ว่าการทางพิเศษยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า เมื่อสัญญาที่ 4 แล้วเสร็จภายในปี